สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรใหม่ๆกันบ้าง เราจะมาเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เราใช้กันมาแต่ดั้งแต่เดิมน่าจะราวๆสักสิบปีได้จาก Google Form แบบนี้นะครับ จะดีกว่าไหมถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการยกระดับ branding ของแบรนด์ตัวเองได้นะครับ หรือว่าเป็นการเปลี่ยนหน้าตาใหม่ๆนะครับ ให้กับฟอร์มของ Google นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันจะต้องฟรีนะครับ เพราะว่าคอนเซปต์ของช่องเราก็คือจะฟรีทุกอย่างนะครับ แล้วก็พยายามจะทำให้มันง่ายทุกอย่างนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ยากๆเราจะยกให้ช่องอื่นเขาทำครับ ก็จริงๆแล้วตัวฟอร์มกรอกข้อมูลตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่บนพื้นฐานของบริการของ Google ทั้งหมดนะครับ อาจจะเช่นเดียวกันกับตัว Google Form นะครับ ที่เรากรอกข้อมูลไปแล้วตัว Data นะครับ ที่ได้รับการกรอกมาเนี่ย ก็จะไปเก็บไว้ที่ตัว Google Sheet นะครับ ก็จะรูปแบบคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ผมลองยกตัวอย่างนะครับ สิ่งที่จะกรอกไปนะครับ แล้วก็กด Submit นะครับ และตัวข้อมูลนะครับ มันก็จะถูกเด้งเข้าไปอยู่ในตัว Google Sheet นะครับ แบบนี้ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะเป็น Data ตามที่กรอกมา หรือถ้าเรามีข้อมูลมากกว่านั้นนะครับ ก็เพิ่มเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ และตัว ตัวฟอร์มของเรานะครับ ก็จะถูกอัปเดตไปด้วยนะครับอ่าครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็น ยู ไอ คร่าวๆนะครับ ที่ผมได้มีตัวอย่างไว้ให้นะครับ นี่สำหรับ Data มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูวิธีการทำกันบ้างนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในตัว description นะครับ หรือว่าอาจจะอยู่ในคอมเมนต์นะครับ ก็ลองไปคลิกได้นะครับ ถ้าคลิกมาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็เราแค่ไปกดตัว use template ด้านบนขวามือนะครับ ตรงนี้ ง่ายๆนะครับ แล้วทีนี้ตัว Template นี้ก็จะเป็นตัว Database เปรียบเสมือน Database ของเรานะครับ ในการเก็บข้อมูลนะครับ ก็มาถึงเราก็จะมาเปลี่ยนชื่อนะครับ ชื่อฟอร์มของเราอาจจะเป็น entry form สอง นะครับ อันนี้ยกตัวอย่าง เอา Data แค่นี้นะครับ ฟอร์มอันนี้ลบออกทั้งหมดอย่างนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะมีชีตที่ใช้นะครับ ก็จะมีชีตที่ชื่อว่า header นะครับ แล้วก็ชีตที่สองคือชีตที่ชื่อว่า form นะครับ เป็นชื่อเป็นชีตที่เอาไว้เก็บ Data นะครับ แล้วก็สังเกตด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวที่ชื่อว่า extension นะครับ extension คลิกลงมานะครับ กดที่ App Script นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบริการที่ปลดล็อกการใช้งาน Google Sheet ไปเลยนะครับ อ่ามานะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับกับโค้ดอะไรยุบยับไปหมดนะครับ ก็ทำตามผมง่ายๆนะครับ สบายๆ ก็เริ่มต้นนะครับจากส่วนแรกนะครับ เรากลับไปตุที่ตัวชีตก่อนนะครับ แล้วเราก็ไป Copy ส่วนนี้มานะครับ ก็ตั้งแต่หลัง slash d นะครับ ถึงก่อน slash edit นะครับ Copy มาทั้งหมดนะครับ ต้องดูดูด้วยนะครับว่าครบหรือเปล่านะครับ แล้วก็มาแปะใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ Spreadsheet ไอ ดี นะครับ จะมีตัวขีดเดี่ยวนะครับอยู่ในนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็นการลิงก์ขั้นแรกนะครับ เรียบร้อย แล้วก็กด Save ได้เลย Ctrl S ธรรมดานะครับ ส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นชื่อนะครับ ชื่อ Title ก็คือชื่อแอปของเรานั่นเอง ชื่อตัวฟอร์มของเรานั่นเอง ก็สามารถเปลี่ยนได้จากตรงนี้นะครับผมลองเปลี่ยนเป็น Test สองละกันนะครับ หลังจากนี้เราก็จะมาทำในส่วนที่ทำให้ตัวแอปของเราใช้ได้นะครับ กดที่ตัวปุ่มสีฟ้านี้นะครับ เขียนว่า deploy นะครับ กดลงไป กด new deployment นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วเราก็เลื่อนลงมาดูนะครับ ตรงด้านล่างนะครับ who has access นะครับ ก็จะมีที่ใช้นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม อย่างก็คือ only myself นะครับ only myself ก็คือใช้ได้คนเดียว ก็คือเราคนเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถัดมา anyone with a Google account นะครับ ก็คือจะต้องทำการล็อกอินนะครับ ผ่านตัว Google Account ก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะใช้ให้บุคคลทั่วไปเลยใช้ได้นะครับ กด anyone นะครับ แล้วก็กด deploy นะครับ แล้วมันก็จะมีตัวหน้าต่างนะครับ ที่จะมาขอสิทธิ์เรานะครับ กด authorize access ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็มาเลือกที่อีเมลของเรานะครับที่ใช้ อันนี้นะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็มากดที่ Advanced ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาด้านล่างนะครับ ล่างสุดตรงนี้ มันก็จะไปที่ที่ตัว Google Sheet ของเรานะครับ คลิก มันก็จะถามหาว่าเออต้องการสิทธิ์อะไรบ้างนะครับ กับตัว Google Sheet ตัวนี้นะครับ กดยอมรับนะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ลิงก์ตัวฟอร์มของเราขึ้นมานะครับ ตัวนี้เรากด Copy นะครับ โอเค เรียบร้อย ลองทดสอบนะครับ กดเอาไปแปะ ยู อาร์ แอล ได้เลย แล้วก็กดตึ๊บ เห็นไหมครับ ชื่อเป็น Test สองนะครับ อยู่ด้านบน และตัวฟอร์มของเราก็จะขึ้นมาแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็แต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนนะครับที่จะต้องอาจจะต้องทำการแก้ไขนะครับ ก็คืออย่างเช่นชื่อตรงนี้นะครับ หรือว่าโลโก้นะครับ สไตล์ต่างๆนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ก็ส่วนที่จะเป็นส่วนที่ใช้นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ ที่ชื่อว่า index dot เอช ที เอ็ม แอล นะครับ นี่นะครับ ชื่อ index dot เอช ที เอ็ม แอล ตัวนี้ ในส่วนนี้เราต้องดูอะไรบ้างนะครับอันนี้ในส่วนที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ ก็จะมีเลื่อนลงมานะครับ หา หาส่วนนี้นะครับ ผมเขียนไว้แล้วว่านี่ change text header นะครับ ก็เราเปลี่ยนได้เลยตรงนี้ อันนี้ผมเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ application form นะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนชื่อปุ่ม submit ตัวนี้นะครับ เป็นอื่นๆ ก็สามารถเปลี่ยนได้จากตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้จากตรงนี้ นะครับ แล้วก็เรามาดูกันต่อในบางส่วนละกัน ส่วนที่เป็นโลโก้ละกันนะครับ สำหรับส่วนที่เป็นโลโก้ อ่ะ เรามาดูตรงนี้นะครับ นี่บรรทัดที่ ห้าสิบเก้า โลโก้ตรงนี้ ถ้าเราอยากจะปรับขนาดโลโก้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ โลโก้คือโลโก้ตัวนี้ โลโก้ตัวนี้ ถ้าอยากปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้น เพิ่มเลขตรงนี้ได้เลยนะครับ width กับ height ตรงนี้ หรือว่าอยากให้โลโก้เป็นวงกลมนะครับ เปลี่ยนตัวนี้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็คือเป็นจะเป็นวงกลมนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้มันเกือบสี่เหลี่ยมนะครับ เกือบสี่เหลี่ยมก็จะเป็น สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองทดสอบดูได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้เป็นสี่เหลี่ยมเลยก็ใส่เลขศูนย์ไปเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วเราจะเปลี่ยนโลโก้ได้จากไหนนะครับ ส่วนที่เป็นโลโก้นะครับ ก็จะเราจะเอาลิงก์นะครับ ยู อาร์ แอล ของรูปนะครับ มาแปะใส่ตรงนี้นะครับ นี่ image ตัวนี้นะครับ อ่า นี้ผมลองยกตัวอย่างดูเอารูปสักรูปหนึ่งละกัน รูปนี้ละกัน อ่า สมมตินะครับ copy image address นะครับ แล้วก็เอามาแปะใส่ตรง image ยู อาร์ แอล ตรงนี้ ตึ๊บ กด save นะครับ อ่า เราทำในช่วงที่เรากำลังทดสอบอยู่นะครับ ในการแก้ปรับนั่นปรับนี้นะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ กด Deploy นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Test deployment นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับ ยู อาร์ แอล ตัวนี้ ทุกครั้งที่เราปรับนะครับ ก็สามารถมากดตรงนี้ได้นะครับ นะครับ รูปก็เปลี่ยนไปนะครับ ชื่อก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กด submit เรียบร้อย อืม เรียบร้อยครับ ก็จะข้อมูลก็จะมาเด้งอยู่ตรงนี้เลยโดยอัตโนมัตินะครับ อ่า นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับ บางหลายท่านนะครับ อาจจะเห็นอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะมี index สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ที่เป็นหลายๆรูปแบบละกันนะครับ ที่ทำไว้ก็ลองกดนะครับ copy ครับ แล้วก็เอามาแปะใส่ index นะครับ .html ตัวนี้ได้เลยนะครับอลองยกตัวอย่างปึ๊บลอง test นะครับ ลอง test ปึ้งอ่าก็จะเป็นอีกหน้าตาหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ หรือเป็นแบบนี้นะครับก็อันนี้ index สามนะครับอ่าก็จะเป็นแบบมินิมอลนะครับ แบบนี้ หรือว่าเป็น index สี่ปึ๊บอ่ามาดูอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบไซเบอร์นิดนึงนะครับ ก็จะมี gradient วิ่งนะครับอ่าเป็นประมาณนี้ ต่อไปอันที่ห้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวฟอร์มเราก็จะดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กับตัวแบรนด์ของของทุกคนดูนะครับว่ามีความอยากจะได้ตัวฟอร์มที่เป็นแบบรูปแบบที่แตกต่างนะครับ ก็จะสามารถปรับได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากลองปรับสีนะครับ สีของหลายๆตัวนะครับ สมมติสมมุติเราชอบแบบนี้ รูปแบบประมาณนี้เราชอบแล้ว แต่ว่าเราอยากเปลี่ยนสีบางอย่างนะครับ ก็มาดูตรงที่เป็นโค้ดสีได้นะครับ โค้ดสีก็จะเป็นตัวที่จะมีตัวสี่เหลี่ยมอยู่นำหน้านะครับ ตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดสีนะครับ ที่เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ว่าอยากเอาสีอะไรแทนสีอะไรประมาณนี้นะครับอืมแล้วก็เมื่อเราทดสอบอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ มากดที่ deployment นะครับเหมือนเดิม แล้วก็กด manage deployment นะครับ ตัวนี้ แล้วก็กดที่รูปดินสอนะครับ ตัวนี้ edit นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนที่เวอร์ชันนี้นะครับ เป็น new version นะครับ แล้วก็กด Deploy ได้เลยนะครับ ถ้าอยากเอาไปให้คนอื่นใช้นะครับ ก็จะเป็น ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ Web App ยู อาร์ แอล Copy นะครับ แล้วก็เอาไปใช้ได้เลย อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าทุกคนเห็นว่าตัวคอนเทนต์นี้นะครับ มีประโยชน์น่าสนใจนะครับ ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ตัวคลิปนี้ของเราด้วยนะครับ หรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ